พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ซาสึเกะ ได้ยินฉันใช่ไหม
ว่าไง
ไม่นึกเลยนะว่าเราไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่ปีน่ะ นายจะโนตมขึ้นขนาดนี้น่ะ สมกับเป็นน้องชายฉันจริงๆคงได้เวลาแล้วแหละซาสึเกะที่เราจะต้องมาสืบทอดการเต้นรำของตระกูลอุจิวะเรา
นายกับนายไม่โดนตรงน่ะ อุจิวะแดนซ์นะ
ใช่มันคืออุจิวะแดนซ์นายพร้อมหรือยังซาสึเกะ
เอาก็ได้
พร้อมแล้วใช่ไหมนับ1 ถึง 3นะเราเต้นพร้อมกันโอเคไหม
ได้ ได้
1
3ไหม
2เอาเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อุจิวะแดนนะ
โอเค
1 2 3
โอ้ยเว้ยเลยหัวใจนี้ก็ได้ก็ไม่เข้าใจก็ไม่รู้ยังไง
นั่นแหละนั่นแหละอุจิวะแดนซ์ เต้นอีกซาสึเกะเต้นอีกพิสูจน์ให้พี่ได้เห็นเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนายคู่ควรและนายคู่ควรที่เป็นผู้สืบทอด
แน่นอนผมจะคู่ควรตลอดเวลา
อ่ะแน่นอนป้าบป้าบป้าบเนี่ยต้องพูดด้วยว่าป้าบป้าบป้าบ
ป้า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 สายตาด้านหลังนี่มันอะไรกัน
ติ๊งแหน่ติ๊งแหน่ติ๊งแหน่
อ้าวอีกรอบเหรอ
ป้าบป้าบป้า
อีกรอบก็ไม่บอกกัน
บ อีกรอบสิซาสึเกะอีกรอบนึง
อะไรเนี่ย
เอาอีกรอบ
โอ้
พวกเธอที่ทำอะไร
นึง
อย่ามากระซิบ
กันเนี่ยบัตรสีมันเถลิงจริงๆ
พวกข้ากำลังสืบทอดตำนานวิชาอุจิวะแดนซ์กันอยู่เนี่ย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
อุ้ยมาแล้ว
หายอะเสียใจจัง
แก้มแดง
เฮ้ยกระตุก
เอามาดูค่ะแล้วตลกอ่ะ
เออไหนทำหน้าอายอีกดิอาโบโดทำหน้าอายอีกดิ
เชื่อสิ ทำหน้าอายสิจ๊ะ
อุ้ยนอนทำหน้าเขิน
เอากลับไปอยู่ที่บ้านดีกว่า
เอากลับไปเล่นที่บ้าน <laughs> อาโบโดมากลับมา
กลับเล่นดีกว่า
เฮ้ย
อยู่กับฉันเถอะนะ
โมเดลหนูไม่โหลดอ่ะโมเดล
ปิกาจูทุเรศ
อย่าทำร้ายผม
โอเคเดี๋ยวรันมาบอกกติกาของเกมนี้หน่อยให้คนดูได้รู้ว่ากติกาคือ
โปเกมอนฉันเอง
ทุกคนโปรดมามองที่ต้นขาสวยๆของผมอ่ะ
คือ put your hand in the air
เปล่า
Put your hands in the air
ผมไม่ถึงมองท่าผมเวลาเต้นนะ
อ่ะโอเคโอเคเล่าไปเล่าไปเดี๋ยวฉันเต้นด้วย อ่ะเล่าไปเล่าไปเล่าไป
ก็ มันจะมีอยู่3คลาสด้วยกันนะคะในตอนนี้นะทุกคนก็ไม่ต้องสนใจท่าเต้นนะไม่ต้องสนใจท่าเต้น
ค่ะ โอเคค่ะ
ไม่ต้องสนใจท่าเต้นนะก็
มา
มันจะมีสีฟ้านะสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเหมือนคนธรรมดานะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์คือเราต้องหาเงื่อนงำต่างๆนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยเก็บสมมติมีเงื่อนงำทั้งหมด5อันจะเป็นรูปถ่ายบ้างนาฬิกาบ้างและอื่นๆ
อืม อืมอืมอืม
ใช่แล้วจิมมี่ได้พูดอยู่
ใช่แล้วจิมมี่ใช่แล้ว
จิมมี่พูดอยู่จิม
เต้นต่อเต้นต่ออย่าหยุดเต้นอย่าหยุดเต้น
มี่บอกว่าชอบเอา work มากเลยเต้นต่อ
อย่าหยุดเต้นเต้นด้วย
ดังนั้นพอเราเก็บหลักฐานครบเนี่ยคนที่เก็บหลักฐานครบจะได้ปืนหรือของอาวุธมาป้องกันตัวจากไอ้ฆาตกรซึ่งเป็น role ที่สองที่จะกล่าวต่อไปนี้ฆาตกรจะต้องฆ่าทุกคนให้หมดในเกม
อืม อ่า
อ่ะแต่เกิดมาเขาจะยังไม่มีอาวุธต้องเดินหา
เฮ้ยเดี๋ยวใครเป็นคนกดเริ่มมาอ้าว
อ้าว อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าวเดี๋ยวเข้ามากูยังเต้นอยู่เลย
อ้าว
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 งั้นพูดกติกาให้จบก่อนพูดกติกาให้จบก่อน
อ้าว อ้าวพี่รันไม่อยู่เป็นฆาตกรแน่เลยอ่ะ
เออรันเป็นฆาตกรแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปทำได้ไงนะเมื่อกี้ไม่รู้นึกว่า
รัน
เดี๋ยวขอเล่าต่อกันอย่าเพิ่งขยับนะทุกคนอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมทุกคน
เล่าต่อเล่าต่อ อยู่ที่เดิมทุกคนอย่าขยับอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมไอ้โง่มานี่
ผมอดเต้นเลยผมอดเต้นเลย
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมพี่อยู่ที่เดิม
คืออันที่สองจะเป็นฆาตกรเกิดมาจะเป็นสีแดงแล้วบอกว่าเป็นฆาตกรฆาตกรต้องฆ่าทุกคนให้หมดและระวังตัวเองจากนักสืบเดี๋ยวซึ่งนักสืบเดี๋ยวอธิบายทีหลังฆาตกรจะสามารถถือกับดักไปวางตรงไหนก็ได้ใครถือกับดักก็คือฆาตกรก็ระวังให้ดีแล้วก็จะมีมีดตามห้องก็ไปหามีดมาแล้วก็เวลาถือมีดเนี่ยคนอื่นจะเห็นว่าถือมีดมีฆาตกรคนเดียวเท่านั้นที่ถือมีดได้
อืม อืม
เออนั่นแหละแล้วโรสุดท้ายคือนักสืบนักสืบจะเกิดมาในห้องที่มีปืน
อ
จะต้องช่วยปกป้องโรอื่นๆและหาตัวฆาตกรที่เหลือ
ืม อืม
แต่เวลานักสืบตายเนี่ยปืนจะตกคนอื่นก็เก็บได้
อื
โอเคนั่นเองนะ
ม อืมอ๋อยังโทษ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 
อ๋อซึ่งใครมีปืนเนี่ยก็คือเป็นนักสืบนะเราไว้ใจคนนั้นได้
ก็คือรันนั่นเองใช่ไหม
พี่
เอารู้อีก
ช่วงแรกช่วงแรกๆอาจจะนี่ก่อนก็ได้พี่ช่วงแรกๆอาจจะให้โชว์อาวุธก่อนแต่พอหลังๆอาจจะให้ปิดอาวุธอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจอกันห้องโถงโนนเจอกันห้องโถงใหญ่เจอกันห้อง
ก็เนี่ยอยู่ห้องโถงกันหมดเลยเนี่ยมีแต่รันคนเดียวเดี๋ยวไม่อยู่นะ ลงมาแล้วลงมาห้องโถง
ว่าแต่ห้องโถงไปทางไหน
ก่อน คนนะ
อ้าว
ไม่แต่อย่าลืมนะคะว่าเกมนี้ต้องให้หาเบาะแสด้วยถ้ามันเจอแบบพวกรูปพวก
งั้นแยกกันเลยไหมอะ
ฆาตกรเนียนเนียนหาเบาะแสได้นะ
โน้ตอย่างเงี้ย
อ่ะงั้นแยกกันเลย
เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยค่ะนี่คือครูที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี่
ไหนอะ สวัสดีค่ะคุณครู
แต่น้อง
สวัสดีค่ะทเวิร์กต้อนรับสวัสดีค่ะคุณครู
นี่ เราจะได้ครูเนี่ยอย่างที่เห็นคือ1/5ก็คือเราต้องหาครูอีก5อัน
อุ๊ย อุ๊ยตรงนี้มีมีด
อยู่ไหนกันน่ะ
ว้ายตรงนี้มีมีด
พี่รัน กดตัว E สิพี่
ยังไงอะ
ฉันเจอมีดว่ะ
นี่ใครหยิบได้บ้างไม่มีคนหยิบเลยเหรอ
ใครหยิบได้บ้างมีคน ลองของกูได้ไหม
Put your hand to the air
ฮะ
I have a gun.
ฉันกลัว ฉันกลัวแล้วอย่าทำหนูเลยค่ะอย่าทำหนู
I have a gun. I have a gun.
โอ้ยเขายิงจริงว่ะเขายิงจริงว่ะเขายิงขู่แล้วว่ะ
I have a gun. I have a gun.
เอ้ย
เดี๋ยวมันยิงด้าน หลัง
I have a boob I have a boob
I have a gun. I have a gun.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอันนี้อยากรู้ว่าฆาตกรมันมีกี่คนอะ
ฆาตกรอะไรนะ
งั้น ฮะ
ฆาตกรมีกี่คนอะ
ซาสึเกะนั่นไม่ใช่วิถีนินจานะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว เอาอะไร
มันยิงใหญ่เลยไอ้นี่
คนมีปืนน่ะคือที่สุดแล้วคนมีปืนคือที่สุดแล้ว
งั้นเดี๋ยวคุยในเกมไหม
เนี่ยโลกนินจามันไปไกลถึงไหนแล้วก็ใช้ปืนกันหมดแล้วเว้ย
อ่า บอกแต่ดีกว่า
เดี๋ยวเราคุยในเกมกันไหม
โลกนินจาใช้ปืนกันแล้ว
ยังไง คุยในเกมเนาะ
ได้
คุยเกม
โอ
พี่ได้
ได้ปะ
เคโอเคเดี๋ยวพี่ปิดเสียงแป๊บ
เดี๋ยวเรา
โอเคตอนนี้ทุกคนคุยในเกมแล้วเราต้องแบบช่วยหาเบาะแสปะ
เอ้ยไปไหนกัน
เรา อะไร
บอด
อะไรนะ
ขอเล่นบ้างสิ
ไม่ได้ฉันคือนักสืบ
ฉันอยากลองใช้ปืนน่ะ
ขอปืนฉันคือนักสืบ
ซาสึเกะส่งปืนได้ไหมพี่
ขอเล่นบ้างสิเธอเก็บพูด
ฉันไม่มีปืนพูดอะไรก็ได้
ฉันอยากเล่นน่ะ
หาหลักฐานกันเถอะ
เฮ้ยฉันเจอมีด
อยากเล่นไหนแน่ใจ
ขอปืนหน่อย
ขอปืน
คน ทำไมขอปืนเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย
ขอปืน
ไม่ได้ขอถือหน่อยสิ
ฉันอยากถือปืน
แน่ใจแล้วว่าถือเฉย
ใช่
ปืนไปไหนแล้วพี่
ให้พี่เจ
เอ้ยอเลนหายว่ะ
เดี๋ยวอเลนหายไปไหน
เฮ้ยน่าสงสัยอเลนหายว่ะ
อเลนไหนเขาไปไหนแล้ว
ไปตามมันมา
ไปนู่นแล้ว
ไอเซียนคนนั้นไปไหนแล้ว
อเลน
ไออเลน
เจอเวนตี้อยู่นู่นเวนตี้อยู่นู่น
นั่นไง
ไปไหนอเลนปิดประตูใส่หน้าปิดประตู
do it
ใส่
do it
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
มันปิดประตูใส่
แล้วเราจะรู้แล้ว
เปิดประตู
อีกอันเดียวอีก
เฮ้ย
เปิดประตู
เดี๋ยวดิ
ทำมัน
เปิด
จะหนีกูไปไหนมา
ฆ่ามัน
แก
ดิ
เป็นฆาตกรหรือเปล่า
ฆ่ามัน
อย่า หรือเปล่าไม่ใช่
ฆ่าได้ครูแล้วหนึ่ง
น่ามีอะไรยืนยัน
มีอะไรมายืนยัน
ทำไมเดินมาคนเดียวทำไมเดินมาคนเดียว
ผมมาหาเบาะแสครับ ผมมาหาเบาะแสเฉยๆครับตอนนี้ผมเหลือแค่อันเดียวครับ
เบาะแสเรามัน 1/5 น่ะ
อ๋อมันอันนี้ต้องเก็บแต่ลายคน
ใช่เบาะแสผมเหลือแค่ 4/5
ซาสึเกะ
อันนี้ต้องเก็บลายคน
ใช
ซาสึเกะ
่
ว่าไง
เชื่อพี่เชื่อพี่สิ
ทำไมกูเอาไปดูแก้มแดงว่าไงนะ
เชื่อพี่สิ
ถือปืนดีๆนะระวังนะ
เชื่อใจพี่หรือเปล่านะฉันเป็นพี่ชายเธอนะ
ฉันเชื่อว่ามันไป
เอามันไปอีกแล้วจัดการซะจัดการมัน จัดการมันซาสึเกะ
ฉันจะเชื่อใจใครได้กันว่าแต่ใครเป็นฆาตกรเนี่ย
เชื่อใจพี่ชายสิ
ฉันจะเชื่อใจใครได้ เชื่อพี่ชายเหรอ
เฮ้ยได้สองแล้วอะได้สองแล้วอะ อุ้ยเสียงอะไรวะน่ากลัวชิบหายเลย แล้วทำไมมันต้องปิดประตู
เฮ้ยทำไมมีคนฆ่าตาโดนฆ่าเหรอทำไมมีเสียงเพลงทำไมมีเสียงเพลง
เออมีเสียงเพลง
เฮ้ย
พี่คิวพี่ดาหนู
เฮ้ยระเบิด หยุดเซนิสึหยุด
เฮ้ยเรามาตรีบ้าน
หยุด
หยุด
เซนิสึหยุด
ใจเย็นๆก่อน ไม่ใช่วิถีปราณ
นาย อย่าปลดสลักนะเซนิสึ
วิถีปราณ
ไม่ ไม่
ไม่ใช่วิธีป้า
ไอ้หน้าโง่ ไอ้บ้าเอ้ย เอานี่ห้องเดิมนี่หว่า
เราไปดูชั้นสองกันยังอ่ะไปดูกันไหม
เออชั้นสองยังไม่ได้ไปดูเลย
ไปดูชั้นสองกันพี่
ดูชั้นสองกันดูชั้นสองกัน
อ่ะไป
ไอแฮปกันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กันมาสั่น
ว่าแต่ใครเป็นฆาตกรใครทำตัวน่าสงสัย
นั่นน่ะสิ ไม่ใช่เซนิสึถ้าเซนิสึมันก็เกมจบแล้วใช่ไหม
สื่อตาย โดนระเบิดตาย หาหลักฐานเลยหาหลักฐานเลย
ไม่เจอเลยอ่ะเจอแต่มีดอ่ะ
เออพี่หนูหาหลักฐานครบแล้วว่ะแล้วเพื่อนหนูมัน unlock
เอ้า เอาชนะแล้วเหรอ เอาฆาตกรคืออ้าว อิง
เวนตี้
เวนตี้
พี่ ประเด็นคือเดี๋ยว
อ่ะยังไงยังไง
ประเด็นคืออิงอ่ะหยิบมีด
เอา
มาเอ้า
อ่ะเล่าก่อนเล่าก่อนเล่าก่อน
ประเด็นคืออิงอ่ะหยิบมีดขึ้นมาแล้วเสียบสองคนถ่ายต่อหน้าน้องเลยยิงไปแล้วอิงก็ฆ่าน้อง
<laughs>
แต่เพราะว่า
โคตรเศร้าเลย
เรายังมีคนอยู่ไง
เฮ้ยเซนิสึถือปืนเหรอรอบเนี้ย
เฮ้ย ชิบแล้ว
เฮ้ยมันถือปืนว่ะชิบหาย
เฮียมากัน เสียงมาแต่ไกลเลย
เสียงมาก่อนตัวมันอีกอะ
เอาไงเนี่ย
เสียงแม่งมาก่อนตัวไอ้บ้าเอ้ย
เอ๊ะอย่าขยับฉันจะยิง
อ่ะ
อิทาจิเอาขยับนะ
ฉันชื่ออิทาจิต่างหากฉันไม่ขยับฉันเต้นอ่ะอ้าอย่ายิงดิวะ
เฮียมากันเฮียมากัน
เดินไปทำ quest ซะฉันมีปืนใหญ่ที่สุดในตอนนี้
โดนชูดโดนชูด เก็บหลักฐานแล้วเก็บหลักฐานแล้ว
ไม่โดนชุดไอ้ฮาบู
ตรงพรานอะไรเขาไม่ใช้แล้วเดี๋ยวนี้เขาใช้ปืนกันแล้วตรงพ
ไอ้
<laughs>
รานอะไร
ล็อกประตูซะเลย
ล็อก
ว่า
หาของอยู่
ทำอยู่หาอยู่ คุณนักสืบ
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันไม่ใช่นักสืบนะฉันเป็นนักล่าอสูร
<laughs> นักล่าอสูรเขาไม่ใช้ปืนกันหรอกนะ
นักล่าคนที่มีปืนมันอะไร
นะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ดาบกันแล้วเขาใช้ปืน
เร็วมาก
พี่
ว่าไง
รู้แล้ววิธีการที่เขา drop ปืนอะ ถ้าเรานักล่าศูนย์มานี่ก่อน
เอ้ยเขาปิดประตูทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้านักล่าศูนย์อย่ายิงเราเลยนะด้วยท่าเต้นของอุจิวะ จืดดืดจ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 ืด
เฮ้ย แล้วปืน
หาเต้นใส่หน้าฉันจะโดนยิง เอาเต้นใส่หน้าฉันอีกนะ
คนโหดร้ายอย่างนี้
ไม่นะซาสึเกะ เอ้าแล้วมันก็โดนถูกคนด้วย
ก็บอกให้ยิงไปคิวกูไม่รับกระสุนทำไมวะเนี่ย น้องไม่รับ
พี่กำลังจะยิงพี่คิวเลยทำไมใครวิ่งเอากระสุน
น้องวิ่งไปรับกระสุนทำไมวะเนี่ย
ซาสึเกะ
คนร้าย
มันคือพลังของท่าเต้นแห่งอุจิฮะเป็นไงล่ะ เราเลยชนะมาได้นะ
อย่างนี้สินะ
ใช่แล้ว
อย่างนี้สินะอย่างนี้สินะ